ส่งมาให้ดูยังไงครับเนี่ย
เปิดช่องผมรบกวนเปิดช่องผมได้ไหมพี่ชาย
อะไรนะครับ
รบกวนเปิดช่องผมได้ไหมพี่
พี่พี่ดูระแวงผมนะครับพี่เปาพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พี่พี่คุยเขาก่อนนะพี่คุย
ทำไม
พี่เปาสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับเออดูช่องเหรอ
ใช่ครับในช่องในช่องพี่
พี่พี่โกสวยนะเนี่ย
สวยไหมรามน้อง
สวยสวยสวย
มันบอก
ไม่แต่ระดับรามระดับเสียรามมันก็ต้องสักตัวอยู่แล้วมั้งถูกไหมล่ะเออ
เหมาะกับรามนะ
เหมาะกับรามนะพี่ก็เหมาะกับรามนะเพราะอย่าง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 สเก็ตแลนด์หรือโตเกียวแลนด์พี่ก็ไปขายตรงมาแล้วนะอันนี้
ได้ ได้เดี๋ยวผมเอาตัวด้วยพี่
ครับน้องชายขอบคุณนะ
อันนี้แจกเหรอหรือว่าไง
โอ้โห
ไม่ครับอันนี้ทำ
เฮ้ยแล้วเราทำการกุศลไหมเนี่ย
อันนี้ทำขายครับพี่แต่มันก็ถามว่ามันก็ได้ไม่เยอะหรอกครับพี่เอามาจุนเจือในแก๊งแล้วก็เอามา support การชงชาเล็กๆน้อยๆครับพี่แต่ผมไม่อยากให้พี่ตัวนึงอันนี้พูดภาษาละเลยแบบแบบว่าผมตั้งใจแล้วว่าจะให้พี่เปาหนึ่งตัวพี่
อ๋อได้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 
คือถ้าพี่จะซื้อก็ไม่ไม่ซื้อเพิ่มก็ได้ครับหรือไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรพี่เพราะผมอยากให้พี่ตัวหนึ่ง
พูดอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยมึงให้กูซื้อ
ไม่ใช่พี่ไม่เอ้าพี่เปาก็พูดไงว่าถ้าแบบพี่เอ้ยมัน
อ่ะเดี๋ยวกูซื้อสิบเดี๋ยวกูซื้อสิบตัว
ไอ้จริงเลยพี่
ขอบคุณครับ
ซื้อนะซื้อนะ
ครับขอบคุณครับพี่
มันมีการ
ครับผม
ใช่มันมีมันมันมีการ์ดด้วยเปล่าคือแบบว่าผมทำแจกการ์ดหกสิบใบด้วยพี่หกสิบใบคือเป็นตัวละครพวกผมแบบว่า
เขาพูดเท่าไหร่นะเมื่อกี้
เซตห้าคน
เขาพูดเท่าไหร่นะเขาพูดเท่าไหร่นะ
ก็คือทำออกมาเป็นหนึ่งคนหนึ่งตัวละครมีสองใบพี่พี่ get feel ป่ะพี่
เออ
แล้วมีแค่หกสิบใบก็คือทำสุ่มแจก
คืออันนี้อันนี้จะเล่าให้กูฟังหรือว่าจะชิงจะชิงสื่อโฆษณาหรือยังไงจะ
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
เล่าเล่าละเอียดเนาะ
ครับเป็นกระบอกเสียงนะไม่ใช่นะพี่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่หมายถึงว่าเราให้พี่เราให้พี่ชายสุดที่รักฟัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใส่โพสต์ลงในเพจด้วยก็ได้อะเดี๋ยวใส่ไลค์ให้ด้วยอะ
โอ้ยขอบคุณครับพี่
ไม่ตอนแรกตอนแรกตอนแรกจะใส่เสื้อไดมอนด์เฮดลงไงประเด็นอ่ะเออวันนี้เขามีเสื้อไดมอนด์เฮดอยู่ไงเขาส่งมาให้ตัวหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใส่อาร์ลงแล้วกัน
ครับพี่เปาขอบคุณนะครับพี่
ครับได้ครับได้
เริ่มเลยพี่เปายังไงเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยรักพี่เปาอ่ะ
เออเดี๋ยวซื้อสิบเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวทักมาเลย
ได้ครับพี่ได้ครับขอบคุณครับพี่
ได้ครับได้ได้ครับผมได้ครับได้ครับ
โอ้โหเนี่ยเสี่ยเปาจัดสิบตัวเสี่ยแจ็คว่าไง
อะไรนะครับเมื่อกี้
อ๋อหมื่นหมื่นเลยเหรอ
ฮะ แกล้งเบาเหรอ
ไม่ไม่ใช่
อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่ไม่เกี่ยวนะอ่าคุยกัน
มุกเดิมหรือเปล่าครับอันนี้
อะไรนะครับเมื่อกี้
มุกเดิมป่ะครับมุกเดิม
หมายถึง
อ่ะหมายถึงอะไรครับหมายถึงอะไรครับโกอันนี้ป่ะครับประมาณนี้ป่ะที่จะเล่น
อะไร
มุกประจำหรือเปล่าครับมุกนี้
เอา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 ไปร้อยใบแทนได้ไหมครับ
เอาสาระแทนได้ไหมครับร้อยร้อยใบร้อยใบ
เอาอีกแล้ว
ตรงนะร้อยใบไม่มีปัญหานะครับอันนี้โกถ้าจะเล่นเมื่อไหร่ร้อยใบอ่ะบอกบอกพี่นะอันนี้
พี่เปาไม่ไม่เขาไม่ไม่ได้หมายผม
ไม่หมายถึงพี่อะครับเอาไปอุ้ยอ๋อโทษทีครับอันนั้นเร็วไปเนี่ยเร็วไป
ไม่มึงก็จี้ตรงเกินน้องพี่หนีไม่ได้ไงบางทีอ่ะ
อ๋อ
แต่รู้ไหมว่าหมาจนตอกอ่ะหมามันอันเนี้ย
ไม่กัดเข้าใจเขากัดครับแต่ว่ากัดไม่จะชนะครับพี่
อุ้ย
โอ้ย
กี่รอบแล้วพี่กี่รอบละ
โอ้โหพี่เปาไอ้แจ๊คมันก็หยามพี่เปาเกินพี่ดูดิโอ้
เอาก็เขาชอบพูดประโยคอะไรแบบนี้เหมือนเขาพูดให้เขาโดนเองอ่ะเขาชอบพูดอะไรแบบเนี้ยเออผมไม่เคยพูดตั้งต้นไงเขาไปสารตั้งต้นไง
โอ้โหสารตั้งต้น
คือจะบอกว่ากูพูดไอ้นี่กูพูดผิดเองใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่พี่
บอกให้บอกว่าหมาจนต่อหมามันก็กัดไงน้องพี่ไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อครับพี่
เออใช่
กัดไม่ค่อยเข้าพี่ช่วงนี้
อ่ะ
รออยู่รออยู่
อ๋อได้ครับพักตรงนี้ช่วงนี้ห่างกันไปก่อนครับ
อ๋อได้ครับ
ห่างกันสักพักก่อนพี่พี่ชายเปา
ห่างกันสักพัก
ไม่พี่หันไปหาข้างหลังเออพี่เขาเหมือนจะพร้อมไหมนะผมเห็นรถประมูลเขาอะไรลืมๆ
ไหนว่าข้างหลังไหนเอ๊ะฮัลโหลแก๊งอะไร
รถรถประมูลเขามีเยอะนี่หรือว่ายังไงอ่ะ
อะไรครับพี่เหมือนว่าเขา
ผมว่าผมว่าถ้าสีดำไม่พร้อมคุยก็ก็เงียบๆดีกว่าครับ
โอ้โหเอาไปจริงจังเขาแล้วดิโกดูดิดิคุณโกดิ
ไม่จริงไม่จริงจังอยู่แล้วพี่เปาไม่คือ
เราจริงจังแล้วไง
เรารู้เรารู้ที่ต่ำที่สูงไงเรารู้ที่ต่ำที่ต่ำที่สูงไงคือ
ใช่ไงใช่ไง
ใช่ครับเราเราไม่มีเราก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวเนาะพี่ถือว่าพี่ชาย
ใช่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 
พี่เลย
แพ้แล้วก็ไอ้นี่บ้างนะพี่แพ้แล้วก็เบาๆหน่อยนะพี่
ฮะเฮ้ยพี่เปาผมเปล่าอะไร หนูมันตอกย้ำพี่
อะไร
ผมไม่ได้พูดกับพี่เลยเมื่อกี้
แล้วหนาทำไม
ผมไม่ได้พูดอะไรถึงพี่เลย
ไม่พี่พี่พี่เปาฟังนะแจ็คบอกบอกใครผมยังไม่ผมผมยังไม่ได้เล่นกับใครนะพี่ยังไม่ได้แพ้ใครเลยนะ
ไม่มาถึงตัวเองผมแพ้มาสองสองไงรอบสองสองไงผมแพ้มาไง แต่หนึ่งหนึ่งก็ไม่เคยแพ้นะรู้สึก
เอาเอาเฮ้ยเอาเอา
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย
ไม่ใช่
เนี่ยก็ทำให้กูดูเป็นคนตลกในสายตา
เอา
เพื่ออะไรอ่ะ
ก็พี่พูดเองพี่พี่ชาย
พี่พูดว่าอะไรพี่พูดว่าอะไร
พี่พูดว่าหมามันกัดอะไรของพี่น่ะ
ก็บอกว่าเวลาหมามันจะ
หมามันอยู่ซอยไหนพี่มันอยู่ซอยไหนอ่ะผมจะไม่แวะเข้าไปอ่ะ
สู้ไงนึกออกเปล่าตอกลงเจอ่ะเอ้ยไม่ใช่ตอกข้าวสารอ่ะ
มันไม่ไม่ไม่ต้องแย่งกันผมก็ไม่ผมไม่พร้อมคุยแต่ผมพร้อมขายนะครับเสื้อตอนเนี้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้นี่พูดไม่เข้าหูว่ะ
พี่ขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ไม่หัวหัวคุยกันอยู่ไงน้อง
โอ้โหโอ้โห
โอ้ ไปใหญ่โตแล้วไงไปใหญ่โต ไปใหญ่โต
เฮียตัวเล็กตัวน้อยเฮียขอขอขออนุญาตหลบหลบซีนหลบฉาก
สรุปว่าลายลักษณ์มีรถประมูลกี่คันแล้วครับเนี่ยตอนนี้
มีมีสี่คันครับผม
พี่เปาฝากถามเลยได้ไหมครับพี่
อะไรนะ
เอ้าเอ้าอันนี้คืออะไรอันนี้อ๋อนี่ลองถามไว้ไม่ได้ยังไม่ได้ถามเลยเหรออันนี้
ถามถามว่าไงนะอันนี้
ไม่ฝากถามว่าลายลักษณ์มีรถประมูลกี่คันแล้วพี่
ถามเองดิ
เอาก็ฝากพี่ถามพี่เป็นผู้ใหญ่เนาะ
ปากไม่มีเหรอ
พี่เป็นผู้ใหญ่ไงพี่เป็นผู้ใหญ่ไง
พี่เป็นผู้ใหญ่แล้วเหรอ
ก็พี่เป็นผู้ใหญ่ไง
พี่เป็นผู้ใหญ่เหรอพี่เป็นผู้ใหญ่นี่กูตั้งชื่อ stream มันนะพี่พี่เป็นผู้ใหญ่พี่เปาพูดไปเลยพี่สุดท้ายโดนลำ
พี่เป็นผู้ใหญ่พี่พูดเลย
พี่เป็นผู้ใหญ่พี่พูดเลย
สุดท้าย
สุดท้ายโดนลำโดนคนเดียวโดนเด็กเหลาจนไม่มีเหลี่ยมไปหมดแล้วเนี่ย
ทู่ทู่แล้ว
ใครชอบเหลาพี่ใครชอบเหลาผมไม่เคยเหลาพี่
มึงสิตัวดีมึง
ไม่ใช่
เลยแบบแรกเนี่ย
ไม่มีพี่มีแต่ตั้มพี่มีแต่ตั้มน้องชายผม
ครับผมครับผม
โอ้พี่
ถามว่าถามว่าถามถามว่าไงถามอยากรู้อะไรก็ถามรายลักษณ์เองสิครับอันนี้
เอ้าเผื่อพี่สนิทเขาแล้วพี่คุยได้ไงผมก็อยากรู้ว่าเขามี
เอาเราก็อยากรู้ก็ไปถามเองสิ
รบกวนพี่ได้ไหมล่ะครับ
ทำไมครับปากมันพูดไม่ดังเหรอหรือมันยังไงครับ
ผมไม่ค่อยพูดเยอะครับพี่เพราะพูดเยอะก็แพ้ตลอดเลยไม่อยากพูดละ
โอ้โหอันนี้หมายถึงใครวะครับ
ไอ้มึงเงียบๆหน่อยดิ
ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่ไม่ค่อยพูดเยอะอยู่แล้วพี่
ถามว่านะถามว่านะ
ไม่รถเขามีกี่คันแล้วพี่ถามให้หน่อยครับพี่
มึงก็ถามเองดิ
เอาพี่เป็นผู้ใหญ่ไง
กูเป็นผู้ใหญ่แล้วกูต้องถามได้เหรอ
ก็พี่ก็แบบมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาไง
เอาแล้วมึงมีความสัมพันธ์ไม่ดีกับเขาตรงไหนอะ
อ้าวผมก็เคยผมก็ไปเช็คเขาที่กาลาดไงมันก็เริ่มด้วยกันไม่ดีไงพี่
ไอ้ไรลัก
ครับพี่เปาครับผมครับพี่อ้าวอ้าว
เอา
ผมด้วยพี่อันนี้อันนี้ผมเปล่านะดูดูดูข้างหลังเสื้อดีนะพี่
ตอนนี้เป็นตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะแก๊งเป็นไงบ้างคน on เลยไหมครบไหม
อ๋อคน on ครบปกติครับพี่ไม่ได้มีขาดไม่มี
เข้ามาเท่าไหร่คนเข้ามาเท่าไหร่
พี่แต่ว่าเป็นหนี้ครับพี่พูดอย่างนี้ดีกว่า
เข้ามาเท่าไหร่
อืมเป็นหนี้เหรอ
คนเข้ามาวันละกี่คนอะไรเงี้ยพี่
อยู่ครับพี่ชาย
เอามึงไปถามเองเลยสัตว์
ไม่ก็พี่เนี่ยมันเสียสีเดียวกันไงพี่พี่ชาย
แล้วตอนนี้แบบเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้แก๊งเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ไม่ต้องถามพี่เปาว่าพี่เปาอยากได้คำตอบแบบไหนเหรอพี่
ก็ตอบตามจริงไงก็อยากรู้
แก๊งก็ดีครับพี่ก็กำลังกำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ใช่ครับกำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆก็เพิ่งได้รถเพิ่งได้รถพรมแดงมาเขาเรียกรถประมูลปะประมูลใช่
อันนี้ไม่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 ได้ถามนะเขาตอบเองนะอันนี้
ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่เลยพี่ชายเอ้า
เอากูแค่บอกไงกูไม่ใช่เด็กเดินมึงไอ้สัส
ไม่ไม่ใช่เด็กเดินอะไรนะพี่คิดไปอย่างนั้นอีกแล้วอะไรอ่ะพี่ทำไมพี่คิดไปอย่างนั้นนะพี่
กูคุยกับมึงกูเปิด whisper มึงคุยกับคนอื่นกูเปิด normal นะไอ้สัตว์
ผมก็เปิด whisper กับพี่นะพี่
แล้วมันหัวเราะได้ไงอ่ะ
อ้าวเขาก็ได้ยินทิปหรือเปล่าพี่นั่นนั่นเนี่ยพี่ใส่ร้ายผมไปแล้วแล้วสรุปว่าเขามีกี่คันครับพี่
มึงก็ถามเขาไปเองสิเกี่ยวอะไรกับพี่เรา
พี่โอ้โหพี่ดูเป็นคนขี้ระแวงเนาะพี่เปาพี่เดี๋ยวนี้พี่ระแวงผมเกินพี่ชายผมว่าแค่แบบเราเดี๋ยวนี้เราคุยกันปกติไม่ได้เหรอพี่
อะไรนะ
เนี่ยเราคุยกันปกติไม่ได้เหรอพี่เนี่ย
ก็คุยปกตินี่ไงคุยปกตินี่ไง
แล้วพี่จะเปิดกระซิบทำไมพี่พี่กลัวเขาได้ยินเหรอพี่
ก็คุยปกตินี่ไงคุยปกตินี่ไงคุยปกติ
อ๋อเอาเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ไมค์หลุดนะพี่เปาใช่ไหมพี่เมื่อกี้
ไม่หลุดครับถึงจะหลุดก็ก็ตั้งใจหลุดอะครับตอนนี้ไมค์แบบ voice activate อยู่อะครับไม่ใช่ push to talk อะครับทำไมหรอรุ่นนี้มีลับหลังอะครับทำไม
ครับพี่ชายเนาะ
ก็คุยอย่างนี้ก็คุยอย่างนั้นนะครับแบบ voice detector auto detector พูดยังไงออกอย่างนั้นนะครับผมไม่มีลับหลัง
อันนี้สีเดียวกันจริงป่ะครับนี่ทะเลาะกันอีกไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้ทะเลาะครับผมผมยังจ่ายสวยให้กับ เอ็ม ดี อยู่เลยครับผมเดือนละสามล้านนะครับเนี่ย
โอ้โห
ค่าใช้
อยากไม่ไม่อยากจ่ายไหมครับเดี๋ยวผมช่วยเอาไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับเอาเอาผมผมก็จ่ายได้ครับพูดดีดีกว่าจ่ายได้ครับจ่ายได้
นึกว่าอยากให้
ไปจะไปจะไปเดือดไปล้ออะไรกับเขาขนาดครับหรือว่ายังไงครับ
ไม่ผมอยากให้เขาแบบมันไม่ให้เขาเอาสามล้านไปทำอย่างอื่นไง
ช่วยไล่ลักหรือว่ายังไงฮะหรือว่าอยากจะตีหรือว่ายังไงฮะหรือจะมี
ไม่ก็ไม่อยากให้เขาอยากให้เขาเงินไปเติมน้ำมันมากกว่าพี่
อ๋อคือจะช่วยเคลียร์ให้
ใช่สามล้านต่อเดือนนี่มันเยอะนะพี่เติมน้ำมันดีกว่า
คือคือไม่อยากให้ไล่ลักเสีย
ใช่ครับพี่
อ๋อเขาเขาใช้ใช้สูตรแล้วไงเขาใช้สีดำแล้วไงเขาต้องเสียให้พี่ก็ถูกแล้วไงทำไมอ่ะจะ
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นสีดำเดี๋ยวถ้างั้น
แล้วแต่
เอาไม่มีอะไรเหรอพี่เอ้านึกว่าจะมีอะไร
แต่พี่เปาครับพี่ผมถามเลยพี่แล้วถ้าแล้วมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมาสีดำเออต้องจ่ายหรือเปล่าครับพี่อันนี้
ก็ลองมาเก็บดูครับลองมาเก็บดู
ซาเอ้ย ใครเปิดซาวอ่ะ ผิดคิวป่ะน้องใครอ่ะของใครเมื่อกี้ ฮัลโหลมันผิดคิวเลยอ่ะ
น้องน้องมาโหมดเศร้าได้ไงเนี่ยเอ้า
ฮะ
น้องคนละโหมดนะพี่ว่าเหมือนคนละโหมดนะเหมือนเหมือน
ก็ลองดูครับก็ลองเปลี่ยนดูก็ได้ครับก็ลองเปลี่ยนดูก็ได้
จริงเหรอพี่
ส่วนเรื่องค่าสวย
ยังไม่ตอบยังไม่ตอบคำถามผมเลยครับพี่ผม
ว่าไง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 ถามว่าไง
แล้ววันนี้ต้องจ่ายไหมพี่ถ้าเปลี่ยนเป็นสีดำครับพี่
ก็ต้องจ่ายสิครับ แม่สีคือแม่สีครับ
หรอครับอันนี้ใครปัดใครปัดใครแบบปฏิญาณให้เป็นครับ
อะไรนะครับ
หมายถึงว่าใครใครสถาปนา
แล้วถ้าผมเปลี่ยนเป็นสีขาวผมต้องจ่ายสวยคุณปะ
ก็ลองใส่ดูครับก็ลองใส่ดู
อ่ะก็เหมือนกันครับก็ลองใส่สีดำดู
ไม่เข็ดเหรอพี่ไม่เข็ดจริงๆเหรอ โอ้ลามดังไปลามลามดังไปลามลาม ลามดังไปลาม
ไอ้วาเลนไอ้วาเลนป่ามึงเบาไอ้มึงไม่ช่วยกูเลยไง
เอา
กูสู้อยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
เอาเลยพี่ทำงานอยู่พี่
ไม่จ่ายไปยังไม่พอเหรอพี่ร้อยห้าสิบใบจ่ายพอยังพี่
พี่เปาอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
จ่ายพอยังครับพี่ร้อยห้าสิบใบ
มันก็ขิงกันเรื่องเรื่องเนี้ยอย่างเดียวเนี่ย
เปล่าครับพี่
ครับพี่เปาว่าไงพี่
มึง
ครับว่าไงพี่แล้วสีดำเหมือนกันพี่เนาะพี่ชายเนาะเราอ่ะ
ใช่ใช่
พี่เลิฟ
ไม่ถ้าเราหนึ่งหนึ่งมันไม่ได้อะเราสองหนึ่งเลย
หาเรื่องกูไปเจ็บตัวอีกแล้วกูยังไม่พี่ผมเป็นหนี้
เป็นหนี้อยู่เลยพี่
เกือบห้าร้อยล้านพี่
ไม่มีจะเสียแล้วไม่หนึ่งหนึ่งถ้าเราสู้ไม่ได้เราสองหนึ่งได้
โอ้โห ไม่ไม่น่ามีเกาะเล่นนะพี่มีไอ้นี่มีเกาะแบ่งไหมพี่
โอ้โหเฮ้ย
พูดตรงๆเลยพี่อยากอยากได้ของเหมือนกันพี่เอาหาตัวหาสูบก็ว่าสูบเถอะพี่เอ้ย
ไม่พี่อย่าเลยพี่เป้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หน่อยน้องพี่ก็มาขอไปนอนอีกครับพี่ไม่เอาดีกว่า
โอ้โห
โอ้
โอ้
โอ้โหอะไรก็ขอไปนอนขอไปนอน
อันนี้อันนี้รักกัน
ใช่เดี๋ยวคนแพ้
จริง เริ่มไม่ใช่
อะไรมากไม่ได้อยู่แล้วครับ
โอ้โห
พี่เปาโดนไปเท่าไหร่ครับพี่ค่าบัตรประกันเห็นพี่อยู่ดึก พอคนอื่นได้หนีหมดเลยตอนโดนโดนไฟอะพี่ โดนไปเท่าไหร่พี่พี่ชายอันนี้สอบถามสอบถาม
ก็โดนไป โดนไปสามสี่ล้านเออประมาณสามสี่รอบครับสามสี่รอบสามสี่รอบใช่ใช่ใช่
แล้วแกตอบด้วย กระซิบกระซิบกระซิบ
ลามดิเพื่อนลามเพื่อนลาม
แล้วตอนนี้พี่บอลมีเงินอยู่เท่าไหร่ครับพี่
ร้อยก็ร้อยร้อยสามสิบกว่า
โอ้โห
อะไรพี่คิมพี่คิมมีเท่าไหร่นะพี่คิมมีแปดร้อยเหรอ
โอ้ย
แล้วเสียคิมเลยนะแปดร้อยเอ็มเลยเหรอเกินไปเปล่าไม่เอาไม่เอา
เจ็ดร้อยแปดร้อย
อ๋อ
อืมเขามีเยอะครับพี่ไม่มีมีไม่เยอะครับ
เอาไม่เมื่อกี้พี่ยังไงนี่อยู่เลยพี่พี่มันขิงอยู่เลยว่าร้อยเอ็มเลยพี่เอา
ไม่ได้ขิงเลยก็ถามว่ามีเท่าไหร่ก็ตอบความจริงไงเขาจะมีเจ็ดแปดร้อยก็แล้วแต่เขาแต่พี่มีไม่เยอะไง
ไอ้พวกเรามีเท่าไหร่เพื่อน
แต่พี่เปาคนเดียวก็ร้อยกว่าเยอะนะพี่
นี่ไม่ถึงว่ามีมีเงินมีเงินสี่ร้อยเหรอ
นี่
โอ้โหเฮ้ยเขาบวกนะเราลบไอ้เหี้ยสภาพไม่น่าพูดเลย
ประมาณกี่เดือนครับถึงจะใช้หนี้หมดของอะไรละเอ็มดีเขาเสียแล้วไงเห็นเอ็มดีเขาเสีย
ประมาณสองเดือนครับที่คุยกับสภาไว้ประมาณสองเดือนครับใช่
เอ็มดีเขาเสียแล้วอยากเขาอยากลองของแล้วไง
ผมก็ไม่
อันนี้พวกยุแยงตะและตะแคง
ไม่ได้ยุครับ เอาไม่ได้ยุอะไรเลยครับพี่ใครจะไปกล้ายุโอ้โหเอ็มดีทั้งทีนะเอ็มดีสักอย่างใครจะไปกล้ายุ
โอ้โห
ใครจะไปไหวใช่ปะ ใครจะไปไหว SMD รวมตัวเทพมายังไม่ยังไหวเอ้ยไม่ใช่ยังไหวเลย
พี่ฟ้าเหมือนอันนี้เหมือนเหมือนเหมือน
กดส้นตีนครับกดส้นตีน
เหมือน
กดส้นตีนครับกดส้นตีนครับแซะอยู่แล้วครับแซะอยู่แล้ว
เก้าหนึ่งเต็มถัง
ฮะ
ฮะ
ใครพูดอะไรอ่ะพี่อันนี้คืออะไรเหรอพี่เก้าหนึ่งคืออะไรครับพี่เปา
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ผมไม่รู้ผมผมผมไม่ไม่รู้ความพี่ใคร
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันเก้าหนึ่งเต็มถังไม่รู้เหมือนกัน
เก้าหนึ่งไม่ต้องทอนอะไรนะเต็มถังไม่ต้องทอน
บอกเก้าหนึ่งเต็มถังก็ไม่รู้เหมือนกันมีคนเคยถามเหมือนกันว่าพี่ใช้เปาใช้น้ำมันเติมน้ำมันยังไงผมพี่ไม่เคยเติมครับพอดี ก็เลยไม่รู้ว่าน้ำมันมันเติม
รถเบนซินก็ไม่เติมนะพี่เนาะใช้หรือขับเทสลาพี่ถูกไหมพี่ใช่ไหม
อ๋อไม่ได้ขับครับไม่ได้ขับเทสลาครับไม่ได้ขับ
เอาวันก่อนขับวิชั่นกันไม่ได้เติมเก้าหนึ่งเหรอพี่
โอ้โห
โอ้โห
เอา อาร์ สามสี่รถไฟฟ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผมไม่เคยเห็นเลย อ๋อขอโทษทีครับพี่ถามถามดูครับเผื่อพี่ไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไรครับพี่พี่ชาย ไม่มีใครช่วยพี่เลยนะพี่น้องพี่อะไรเนี่ยนั่งนั่งซึมเลยไม่ไม่เอาอะไร
พี่พี่สู้คนเดียวได้ทำไมอ่ะปกติพี่ก็สู้คนเดียวมาตลอด
โอ้โห
ไม่เป็นไร
เวลาพี่โดนอุ้มพี่ก็โดนคนเดียวใช่ไหมพี่เฮ็ดเข่าคนเดียวอยู่ในตู้คนเดียวอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่
โอ้โห
ซื้อบัตรประกันคนเดียว
ฮะโอ้โห เฮ้ยฮะเอ้ยฮัลโหลน้องพี่เอ้ยมึงใครเนี่ยน้องเอ้ยอะไรเนี่ยมาถือน้ำมันใส่พี่ชาย
เต็มถัง
แปลกๆแล้วเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเต็มถังไปเนาะไอ้เหี้ยนี่ล้อหลอกอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะพี่เปาบอกให้เดี๋ยวนี้ล้อหลอกนะพี่คนข้างๆพี่อะ บอกนะ
อยู่ข้างพี่เสมอฮะ
จริง
แล้วมึงอยู่ข้างกูคุณคนนี้มึงอยู่ข้างกูน้ำข้อถังน้ำมันทำเหี้ยอะไร
เก็บแล้วพี่
เออ
โอเคพี่แล้วแล้วทีนี้ก็คือเดี๋ยว จะถอนเมื่อไหร่ครับจะถอนเมื่อไหร่ครับพี่
เดี๋ยว ยังไม่แน่ใจครับว่าจะถอนเมื่อไหร่น่าจะเป็นช่วงแบบช่วงนี้หลังประมูลมั้ง
เขาบอกว่า เอ็น เอฟ ดี ที่มีแต่เสียงนี่ไหมครับพี่
โอ้ ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจว่ามีแต่เสียงหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ทราบ
มีแต่เสียงครับมีแต่เสียงครับมีแต่เสียง
อ๋อเสียง
โอ้
โหเสียงเสียงครับโอ้โหพี่หูเป็นไรแล้วพี่พี่ชาย
หูปกตินี่แหละครับแค่พูดเป็นพูดเบาๆเฉย
อ๋อ
มีแต่เสียงยังไงครับเสียงยังไงครับ
อ๋ออ๋อผมไม่ค่อยไดีครับเพราะว่าสี่ทุ่มครึ่งก็ไม่ค่อยไดีละเพราะว่าโดนตลอด
อ๋อ บางทีสองทุ่มก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วเหมือนกันนะครับสองทุ่มสามทุ่มอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วเหมือนกัน
สองทุ่มอุ้มเป็นทั้งแก๊งได้สามเคสก็ไม่เอาเหมือนกันพี่ไม่ไหวแล้วพี่
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วพี่จริงๆ พี่หันไปหาใครครับพี่นั่นก็เขาก็น่าจะใกล้อยู่ใกล้ใกล้พร้อมอีกสองเดือนพี่
เดี๋ยวว่าครับเดี๋ยวว่ากัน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 
ไปไหนครับพี่ไปไหนครับพี่ไปไหน
เดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวว่ากัน
ไปไหนครับพี่พี่จะไปไหน พี่ชาย
ไม่มีไรปกติ
ชิวๆไม่คิดอะไรครับพี่
ชิวๆไม่คิดอะไรอยู่แล้ว
ชินยังครับพี่ชินยังอันนี้พี่ชินยัง
เรื่องอะไรครับ
หมายถึงว่าแบบโดนจนชินยังครับพี่
ก็ปกตินะมันก็เล่นซะมันมันก็แบบยังไงอ่ะมันก็ถามว่าอยากชนะไหมมันก็อยากชนะแต่ถ้าไม่ชนะมันก็ไม่เป็นไรไม่ใช่หรอ
อ๋อ แพ้จนชินเหรอพี่อะไรประมาณนั้น
อะไรนะ
โอ้โห
ปล่อยเพลงไว้สัตว์
เราเล่นนะพี่เราอยากเล่นครับพี่อยากเล่น
เออรู้รู้รู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันอยู่แล้ว
ฮัลโหลคิวมาอีกแล้วน้องเอ้ย
ไม่โกรธครับไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธไม่เกลียดครับรายละเอียดไม่เคยลืม
อ๋อ
ครับผม
แต่ถ้าช้ากว่านี้คงจะไม่ได้แก้กันแล้วนะครับพี่พี่กับผมเนี่ย
ทำไมอีกอะ
ก็ อาจจะไปเจอกันที่แก๊งอื่นอะไรเงี้ยพี่
ทิ้งท้ายทิ้งทวนอยู่แล้วครับ
อันนี้หมายความอันนี้หมายความว่าอะไรครับคุณ
เดี๋ยวทิ้งทวนให้ครับแบบอาหารหวานเลยครับแบบ dessert นะครับเดี๋ยวเสิร์ฟให้ครับก่อนกลับบ้านข้าวผัดปูอะไรเงี้ยเดี๋ยวเสิร์ฟให้ครับไม่เป็นไร
แจ็คแจ็คจะไม่อยู่จะไม่อยู่ในประเทศแล้วเหรออันนี้
ไม่ใช่ครับยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ้าวเมื่อกี้เห็นบอกว่าจะบอกอะไรอะไรจะอะไรที่แก๊งอื่นอะไรเมื่อกี้เห็นพูด มีแผนเหรอครับ
ปั่นปั่นเขาเล่นครับ
อ๋อปั่นปั่นเฉยๆเนาะปั่น
ใช่ครับ ผมไม่กล้าไปแก๊งอื่นหรอกเดี๋ยวโดนกดครับผมรู้อยู่ว่า เอ็ม ดี เขารออยู่ไงเขาไม่ได้รอนะประเทศนะเขารอกดผมอยู่
อ้าวลามน้องอันนี้ยังไงเนี่ยน้อง
ลามขำไม่จริงใจแล้วใช่ปะ
เออชอบพี่สอนไปกี่รอบแล้วลามบอกให้เวลาขำไม่จริงใจหน่อยเฮียเอออยู่หน้า
เฮียลาม
เขาจะเขาเขาจะหาอะไรแล้วน้อง
แบบแบบ
ไอ้เฮีย นี่พี่ดูมันดูดิพี่พี่บาดูดิดูดิพี่
โอเคครับพี่
เหมือนล้อหลอกพี่นะ
เราเรามีอะไรขายไหมครับพี่มีอะไรขายไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีอะไรขาย เดี๋ยวมีอะไรโทรไปหา
เดี๋ยวฝากถามบัสหน่อยนะครับพี่ว่าช่วงนี้รวยได้ข่าวว่ารวยขายเพื่อนจะรวยแล้วเนาะ
โอ้โห
โอ้โห
ล้อเล่นครับพี่ล้อเล่น
ถามมันให้
ล้อเล่นครับพี่พี่ช็อตเกินพี่เปาพี่พี่ก็ช็อตกันเกิน
ขายเป็นขายเพื่อนยังไงอ่ะไม่เข้าใจ
หยอกเล่นครับหยอกเล่นครับพี่
อ๋อไม่มีอะไรใช่ปะ
ชิวๆไม่คิดอะไรครับพี่
อ่าโอเคได้ครับได้
เจ๊โมเยครับพี่
อาห้าสิบนี้เอาไหมครับอาห้าสิบ
อะไรนะ
อาห้าสิบพี่ซื้อไหมครับพวกพี่ประมูลไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูอีกที
ลองอาถรรพ์นะครับพี่
ทำไมครับ
ขับไปอุ้มใครไม่เอ๋อเลยอะลองอาถรรพ์ตรงนี้พี่
ได้ครับได้ครับได้ได้ครับได้ได้ครับได้
เหมือนรถเหมือนล้มเลือดเจ้าของไงพี่เปาเนาะ
อืม
ได้ครับได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เนี่ยผมรอดูลายลักษณ์อยู่เนี่ยลายลักษณ์น่าจะใกล้ฟูแล้วแต่ว่าเราเราก็ใช้นี่เนี่ย
ไม่นานเกินรอครับ รอเธอกลับมายังนานสักกว่าครับผม
อะไรดำๆเนาะแบบอะไรดำๆเนาะอะไรน่าจะเป็นแก๊งแรกใช่ปะอะไรดำๆนะ
ยังไม่มีประสบการณ์เลยครับอยากเล่นกับแก๊งกับ tier silver ครับผมอันนี้
โอนี้ครับโอนี้โอนี้โอนี้เขาไม่เอาเหรอโอนี้ไม่ติดอ่ะ
อ๋อหนีขึ้นไปเซียโกแล้วครับไม่รู้ว่า
โอ้โห
ขอให้ลองลองเล่นดูครับลองเล่นดู น่าจะเปลี่ยน feel อยู่นะ น่าจะคนละ feel เลยผมว่าคนละ feel เหมือนกันเล่นที่เนี่ย
อ่าน่าจะคนละ feel ไม่ยังไม่อยากแบบอันนี้รีบมากไงเพราะว่าสุดท้ายเรายังไม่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 มีประสบการณ์ที่นี่เลยไง
ใช่ครับ
สู้แบบระดับพี่เปาไม่ได้ครับมันเก่าเก่าเกมแล้วพี่ที่นี่ถูกไหมพี่พี่เลิฟ
อืมมึงก็อย่าชงเยอะไอ้ตาสุดตีน
อ๋อขอโทษครับพี่
อ๋อครับผมโทษทีครับ
อ๋อนี่ผมพานี่ไงที่ผมโทรหาพี่ผมเรื่องนี้แหละเรื่องที่จะพาเขามาหาพี่นี่แหละไม่มีอะไรพี่
ขายเสื้อ
ใช่ครับไม่มีอะไร
เออ
เนี่ย
พี่เปาพูดพูดจริงนะพี่อะไอ้แจ็คมันทำผมดูมันมันทำผมดูแย่จริงนะพี่
พี่
แต่ดูแล้วไอ้ไอ้เรื่องเสื้อนี่แค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองนะที่เหลือเก้าห้านี่มึงเล่นกูเลยนะ
ไม่ใช่พี่เราเจอกันไงทั้งที
ไม่ไม่พี่พี่พี่เก้าห้าพี่เก้าหนึ่งพี่
ฮะ
อ่ะไอ้ลาม
เฮียลาไม่สัตว์
ไปถึงเติมน้ำมันพี่
ไม่
ผมไม่เกี่ยวนะ
นะพี่ผมมาตั้งใจจะมาหาพี่ถูกไหมพี่ใช่ไหมตั้งตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าแจ็คมาปุ๊บผมกลายเป็นคนแย่เลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่เปาอยู่ไหนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอาเขาเรียกคุยกันหลาดกลางหน่อยพี่ดูมันพูดมันใช้คำพูดดิพี่ดูดิ
อ๋อเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เอาเรา
ปกติยังไม่ชินอีกเหรอ
คนเราก็เราอยากเราอยาก
ไอ้พวกแบบเสี้ยมเสียมแซะแซะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะไรอะอะไรอะ
แล้วไม่ใช่
ไม่มีหรอกครับผมไม่เคยเสี้ยม
อยู่ด้วยกันเป็นปีทำไมจะไม่รู้จักนิสัยล่ะครับ
ไม่มีหรอกครับไม่มีทรงเสี้ยมอะไรใครทั้งนั้นแหละครับพี่ผมก็หวังดีอะรักไร้รักไงแต่ว่าเขาคิดร้ายไม่เป็นไรครับเราก็ความหวังดีของเรา
จะพูดรักแร้ก็พูดรักแร้เมื่อกี้
ไม่ใช่ครับโอ้โหพี่เปาพี่เหมือนพี่มีอะไรใจเขาเลยนะพี่เมื่อกี้
ไม่มีอะไรใจแล้วน้องจะหลุดก่อนนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ผมบอกว่าอะไรรักครับพี่ผมบอกว่าอะไรผมไม่เคยคิดคำนี้ในสมองเลยผมสาบานเลยผมสาบานเลยผมไม่
เมื่อกี้วันนี้ว่ารักแร้แล้วมึงแก้
ผมสาบานเลยผมไม่เคยมีคำพูดนี้ในสมองเลย
เขาอาจจะรักไร้หรือเปล่าพี่แบบแบบพูด
แบบรักแร้เขาบอกรักแร้อ่ะกูได้ยินอ่ะ
อันนี้ผมสาบานเลยผมไม่มีคำพูดนี้ในสมองเลยพี่พี่น่าจะแบบไม่ใช่ละ
ทำไมสาบานแล้วไฟฟ้ามันมืดๆวะพี่เบาพี่
โอ้โห
โอ้ย
ฟ้าผ่าไอ้เหี้ย
ฟ้าไม่ดีดีดีฟ้าไม่ร้องพี่
ฮิโรชิลั่นจัดเลยอะฮิโรชิลั่นจัดเลย
อันนี้น่าจะรันอยู่ที่อื่นแล้วเนี่ย
ติโร่หายไปแล้ว
โอเคนะ
ว่าโดนเอาไปแล้ว
ประมาณนี้ครับ
ได้ครับได้ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกัน
มีกล่องซ่อมไหมขอกล่องซ่อมกล่องได้ไหมครับพี่
ไม่มีครับผมมีไหมครับมีมีกล่องซ่อมไหมครับ
มีครับพี่มีครับเลขอะไรครับ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่สองสามครับขอหน่อยดิกล่องหนึ่งเอาขอคืนหน่อย
ของลืมเลยนะ
เอาเงินไปซื้อเอาครับพี่อันนี้เอาเงินไปซื้อเอา
โอ้ยอ้าว
โอ้โหสองต่อ
แล้วให้เงินมันหนึ่งบาทแล้วเอ้แล้วกล่องซ่อมเป็นใครใครให้กูเนี่ย
อะไรนะครับพี่
ให้กูหนึ่งบาทเนี่ยนะ
ผมให้กล่องซ่อมครับพี่พี่ดูผิดหรือเปล่า
แล้วให้เงินมาทำไม
แน่
ไอ้นี่ให้เงินครับฉลามให้เงิน
โอเค
นี่เหมือนเอ้ไอ้ฉลามมันเหมือนออกมาผิดคิวแบบไม่ได้เล่นเลยเมื่อกี้
ไอ้ฉลามคือใครอ่ะ
โอ้ยงงว่ะ
ไม่มีอะไรในใจนะครับพี่ใช่ไหม
มีครับมีมีมี
อุ้ย
อ๋อ
อันนี้คิดอะไรไปพี่เบาเหมือนเสียง
แต่ยังไม่พูดดีกว่าครับแต่ยังไม่พูด
เอาแล้วไง
ไม่ในคุกหรือว่าไงครับในคุกที่โดนไปสิบแปดหรือว่าไง
โอ้โห
หรือว่าของแก๊งครับหรือว่าส่วนตัวหรือว่าอะไรครับพี่
ก็เดี๋ยวให้พูดรวมๆดีกว่าพูดรวมๆดีกว่าเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
แล้วสรุปว่าเวลาพี่เรียกไปคุยเนี่ยพี่พร้อมเล่นหน่อยนะครับพี่ไม่ใช่แบบมันมาขอเลทนะพี่
โอ้โห
เวลาอย่างเงี้ยพี่เวลาที่ตามมันพอจบแล้วมันพี่ขอเล่นต่ออย่างเงี้ยแล้วพี่ไม่เอาอะไม่เอาแล้วพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไม่ผมกลัวพี่จะเสียหน้าไงจริงๆอะ
โอ้โห
ประมาณนั้นครับพี่ไม่อยากให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่อยากให้พี่เสียหน้าพี่ชาย
โอเคโอเคไม่
บอสหมึกด้วยพี่ปรึกษาบอสหมึกด้วยบอสหมึกนี่แหลมไม่หยุดเลยอะพี่แบบอยากเล่นแต่ว่าคนในแก๊งไม่อยากเล่นนะพี่บอสหมึกอะ
เออโอเคเดี๋ยวไปคุยกันเดี๋ยวกลับไปคุยกัน
โอ้พี่พี่ก็ตัดพอกันเกินพี่ชายพี่ดูแผ่วๆนะพี่
แผ่วยังไงอ่ะ มึงก็เล่นกูฝ่ายเดียวก็กูสู้ยังไงอ่ะกูก็สู้มันมันก็แบบมันก็แบบมันจะไปยังไงอ่ะไปไม่ได้อะน้อง
เราเล่นครับพี่พี่ชายอยากเล่นอยากเล่นครับ
หยอกแสลงเลยเนาะ ไม่แทงกูเลยแล้วชุบกูมาแล้วแกล้งแทงผิดเลยไอ้สัตว์
โอ้โห โอเคพี่
ผมว่าเสียงพี่เปาเหมือนเหมือนคิดอะไรพี่อันนี้พี่เริ่มคิดยังพี่อันเนี้ย
ไม่คิดไม่คิดไม่คิด
ไม่คิดนะพี่เนาะ
เวลาเวลาจะอินอย่าขัดดิครับเดี๋ยวตบเลยนะ
โอ้โห
เรา
พร้อมลั่นพร้อมลั่นเดี๋ยวผมก้มลอยพี่พร้อมลั่นจัด
ผมไม่มีมีดให้พี่แก้ไหมพี่แก้ได้ไหม
ไม่แก้ครับไม่แก้ครับวันนี้